เรือประจันบานยามาโตะถูกตอร์ปิโดทั้งหมด สิบสาม ลูก ลูกระเบิดขนาดใหญ่ซึ่งมีขนาดตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ถึง ห้าร้อย กิโลกรัม ทั้งหมด หก ลูก ลูกระเบิดขนาดกลางอีกมากกว่า หนึ่งร้อย ลูก และลูกระเบิดขนาดเล็กอีกมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูก เข้าโจมตี โดยเรือประจันบานยามาโตะมีกำลังพลทั้งสิ้น สามพันสามร้อยสามสิบสอง นาย ได้รับการช่วยเหลือจากเรือพิฆาตเพียง สองร้อยเจ็ดสิบหก นาย และอีก สามพันห้าสิบหก นาย เสียชีวิตและสูญหายไป นับเป็นการพ่ายแพ้อันยิ่งใหญ่ของกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะเฉพาะของเรือยามาโตะกันนะครับ โดยเรือยามาโตะมีระวางขับน้ำถึง เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย ตัน มีความยาวทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสาม เมตร และความกว้าง สามสิบหกจุดเก้า เมตร กินน้ำลึก สิบเอ็ด เมตร ใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งแสนห้าหมื่น แรงม้า มีความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นอต สามารถบรรทุกไพร่พลได้ถึง สองพันแปดร้อย นาย ส่วนอาวุธของยามาโตะมีดังนี้ครับ หนึ่ง ปืนใหญ่หลักขนาด สี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร จำนวน สาม กระบอก สอง ปืนใหญ่รองขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร จำนวน สอง กระบอก และยังมีปืนต่อสู้อากาศยานอีกมากกว่า ยี่สิบ กระบอกครับ